นมัสเต หนาวไหมกรุงเทพ เชียงใหม่ถ้าคนอยู่เชียงใหม่ ก็จะหนาวจัด เพราะมีวันก่อนมีลมแล้วมีละอองฝนลงมาด้วย หนาวหนาวอย่างนี้ ก็นั่งฟัง เรื่องของมหาเทพกัน คราวที่แล้วก็เล่าถึงว่า มหาเทพ ท่านจะมาระงับการวิวาท ระหว่าง พระพรหม กับมหาวิษณุ แต่ปรากฏว่า แทนที่จะ มาห้ามปราม ท่านว่าอาจจะไม่ฟังมั่งสองฝ่ายไม่ฟังกันแล้วกำลังทะเลาะรบกันใหญ่ ท่านจึง แปลงเป็นเสาไฟ เขาคงเสาไฟแรงสูงนะ เหมือนกับตอนเกิดบิ๊กแบงมีลำแสงไฟเกิดขึ้น ไอร้อนกระจายไปทั่ว ปรากฏว่า คนที่รบกันตกใจ เขาใช้คำว่า มันแปลกใจและตกใจหยุดเลยค่ะ กำลังรบกันอยู่ทะเลาะวิวาทกันอยู่หยุดเลย คราวนี้ รวมกันคิดได้ เขาใช้คำแบบนี้จริงๆนะคะ คิดดูว่า จะพิสูจน์ได้ กันได้ไหมว่ามือที่สามที่เกิดขึ้น เป็นใคร มาจากไหนมาทำไมมาเพื่ออะไร มีแต่คำถาม ไม่มีคำตอบ ที่ชัดแจ้งสักที เขาเอาใหม่คราวนี้สมานและฉันกันมาก รวมหัวกันคิดอ้อไม่ใช่ท่านเป็นเทพ ต้องรวมกันคิด จะพิสูจน์ยังไงดี มีสององค์นี่ ก็ตกลงกันว่าองค์หนึ่งจะขึ้นไปข้างบน ไปดูที่เสาไฟเนี่ยสิ้นสุดตรงไหน อีกองค์หนึ่งจะลงไปข้างล่าง จะรู้ว่าเกิดมาจากตรงไหนเพราะที่นั่งอยู่นี่น่าจะเป็นตรงกลาง ก็ตกลงกันว่า ถ้าใครพิสูจน์ได้ก่อน หรือรู้ก่อน คนนั้นจะต้องใหญ่กว่าอีกคนหนึ่ง เพราะไม่เช่นนั้นรบกันแล้วใครใหญ่ ยังตกลงไม่ได้เอาอย่างนี้กัน เอาการพิสูจน์เสาไฟนี่แหละ เพราะฉะนั้นมหาวิษณุ ก็ทรงแปลงพระองค์ เป็นหมูป่า ขนสีขาว เพราะฉะนั้นเวลาจะกินผัดเผ็ดหมูป่า ถามซะก่อนนะคะว่าหมูป่าเผือกหรือเปล่า ขืนกินหมูป่าผัดเผ็ดเผือกจะเท่ากับกินมหาเทพกลับไปเลย นอกจากจะ เป็นหมูป่าก็ต้องใหญ่หน่อยจะขุดเสาไฟขนาดนั้น ตัวหมูเนี่ยกว้างกว้างกว้าง10 โยชน์เท่านั้นแหละ ก็ไปคิดกันเอาเองแต่ความยาวต้องยาวกว่า ไม่งั้นก็จะเป็นหมูกระปุกของคุณสิหมูออมสินสิ ก็ตัวยาว100 โยชน์ ก็ต้องบอกด้วยว่ามีรูจมูกบาน แล้วก็มีเท้าทั้งสี่สีแตกต่างกัน หมายความว่า มีสีนะมีสีด้วยแต่สีแตกต่างกันทั้งสี่ค่ะจะสีอะไรบ้างก็แล้วแต่คุณไปคิดเอาเองก็แล้วกัน เสร็จแล้ว ก็เอาเนี่ยขุดขุดขุดเอา ขาเนี่ยขุด แต่คงใช้ขาหน้าคงใช้ขาหลังดีดด้วยหรือไงก็แล้วแต่ ก็ขุด ขุดลงไปแต่ตอนนั้น ไม่ได้บอกนะคะว่าขุดลงไปในอะไร เพราะเดี๋ยวจะไปถึงกำเนิดจักรวาล กำเนิดแผ่นดินขึ้นมาแต่ตอนนี้เอาเป็นว่า ขุด จะว่าความว่างเปล่าก็ไม่ได้ เอาคงจะเป็นแผ่นฟ้านั่นแหละแต่เขาไม่ได้บอกว่าขุดอะไรเพราะฉะนั้นในการอ่านกำเนิดมหาเทพ ในฉบับฮินดูนี่ดิฉันก็เหมือนคุณ คืออ่านไป แล้วก็คิดไป ทีแรกก็ว่าดินอ่านไปอ้าว บังเกิด จักรวาลขึ้นทีหลัง ตอนนี้ยังไม่ได้เกิดโลกนะคะ มีแต่มหาเทพทั้งหมดมีพระอิศวรพระศักติศิวะ พระวิษณุ และก็พระบรมมา สี่คนทะเลาะกันแล้ว เอาละ หมูป่าอวตารนี่ก็เริ่มขุดขุดลงไป ส่วนพระพรหม จะต้องบินขึ้นไป จริงท่านก็เหาะได้นะ แต่ มันคงเมื่อยเหาะและลำบาก ก็เลย เนรมิตพระองค์เอก พระองค์เองจากองค์นั้นเป็นหมูป่าองค์นี้เป็นหงส์ขาว หงส์ขาวนี่เราจึงถือกันว่า เป็นหงส์ ชั้นสูง แต่ที่จริง หงส์ที่หายากหงส์ส่วนใหญ่ขาว แต่หงส์ที่หายากคือหงส์ดำ ถ้ามีถือว่าราคาแพง แต่หงส์ขาวนี่ถือกันว่า เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่เขาบอกว่าหงส์กับห่านคล้ายกัน แต่ถ้าว่าก็บอกว่า หงส์กับห่านเนี่ยถึงอย่างไรก็ผิดแผกแตกต่างกัน คือหงส์ จะมีท่าทางที่สง่างามกว่า และเมื่อพระพรหม แปลงพระองค์เป็นหงส์ขาว เพราะฉะนั้น ถ้าใครอยากจะเอาใจพระพรหมมา อยากจะขอลิขิตอะไรจากท่าน มนต์ไม่ต้องไปท่องให้ยาว ให้ยุ่งให้ยากพนมมือ คุณก็ต้องหงส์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  หงส์นะคะต่ำไม่ใช่หงส์ นะสะกดสระโอ นะคะหงส์อย่างนั้นแปลว่า ตายไม่ปกติแล้วนี่หงส์เป็นสัตว์ ก็แปลเป็นหงส์ขาแล้วก็บินขึ้นไป ทั้งสองพระองค์ก็ คนองค์หนึ่งขุดองค์หนึ่งบิน รวมๆแล้วสองพระองค์ใช้เวลาไปแล้ว 1,000 ปี นั่นแหละค่ะ บินก็บินไปที่ขุดก็ขุดลงมา ปรากฏว่ายังไม่สามารถจะรู้เลยว่าขุดไปก็เจอไฟข้างล่างก็ยังเจอไฟก็ขุดขุดข้างบนบินบินบินขึ้นไป ก็ยังไม่เจอสักที เขาบอกว่าเนื่องจากมหาศิวะ หรือพระวิษณุพระขอโทษค่ะพระศิวเทพ ท่านไม่มีการเกิดเป็นอมตะไม่มีการตาย เพราะฉะนั้นหาที่เกิดและหาที่ท่านจะสิ้นก็ไม่ได้ไม่มีที่สิ้นสุด เพราะฉะนั้น องค์แรก ที่ยอมแพ้ไม่ไหวเหนื่อยและพันปี ก็คือคุณหมูค่ะ คุณหมูขานี่คือมหาวิษณุก็กลับขึ้นมาที่เก่า อ่อนเปรี้ยเพลียแรงนั่งคอย เผื่อไงเดี๋ยวพรหมมาลงมาจะตอบมาว่ายังไงไปเจออะไรบ้าง คราวนี้ มากล่าวถึงพระพรหมท่านบ้าง พระพรหมบินขึ้นไปเท่าไหร่ ว่าไม่พบที่สิ้นสุดของข้างบน จนไปเจอดอกไม้ดอกหนึ่งร่วงมาจากข้างบน ดอกไม้นั้นในคัมภีร์บอกว่าเป็น ดอกเกตกีสระเอกอไก่เต่าเต่าสระอี ดอก ถ้าเผื่อดอกเด็กดอกเกต เมืองไทยก็มีนะคะ แต่ปลูกยากปลูกนะ ไม่ออกดอกสักทีเคยปลูกค่ะจนมันแก่ตายลงไปเองไม่เคยมีดอกให้สักดอกดอกเกต แต่ดอกเกตกีนี่เขาบอกว่า มันคล้ายๆกับ ดอกจำปา แล้วก็เป็นกอขึ้นมาคล้ายๆกับ กอเตยนะคะ แต่ใบแหลมๆเพราะฉะนั้น ดอกเกตกีนี่แต่ก่อนนี้แรกๆเขาก็เอาถวายพระผู้เป็นเจ้า ก็ใครก็ไม่ทราบละเอาถวายมหาศิวะไว้ ท่านก็คงเหน็บไปที่พระองค์ แต่เมื่อทรงแปลงเป็นเสาไฟขึ้นสูง ดอกไม้ที่เหน็บอยู่ที่พระองค์ก็ร่วงตกลงมา แต่เป็นดอกไม้สวรรค์ เพราะฉะนั้นอยู่ใกล้ไฟแรงสูงเท่าไหร่ก็ดี หรือจะอยู่กันกี่พันปีแล้วก็ดี ดอกไม้นี้ ย่อมไม่ โรยรา ยังสดชื่นหอมอยู่อย่างนั้นพอเห็นดอกไม้ร่วงลงมา หงก็รับมา แล้วก็ถามว่า ทำไมขึ้นไปอยู่บนฟ้าสูงๆลอยอยู่ได้อย่างนั้นเอง ดอกเกตถามว่าแล้วเสานี่อยู่ตรงไหนอยู่ข้างบนบ่าดอกเกตกีบอกก็ไม่รู้เหมือน เสานี่มาไงก็รู้แต่ว่าตัวเองอยู่ที่เสาไฟเนี่ยแล้วก็ร่วงตกมานี่แหละ เพราะฉะนั้น บอกไม่ได้หรอกเสามันสูงแค่ไหน หงเองพระพรหมเองก็อ่อนใจเหมือนกัน แต่พออ่อนใจแล้ว ความคิดใหม่ New Normal เกิดขึ้นเลย คิดใหม่คิดเลย เอางี้นะนัดกระดอกเกตกี เจ้ากับเราเนี่ยทำสัญญากันว่าเราจะพาเจ้าลงไปข้างล่าง แต่ถ้าเจ้าเจอใครเจ้าจงบอกนะว่าเจ้าอยู่บนยอดเสาไฟ และเราเนี่ยบิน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 ขึ้นไป บินทางตรงซะด้วยนะคะไม่ได้จะบินนะคะผมเป็นแบบเฮลิคอปเตอร์บินอย่าง แล้วก็ไปได้เจ้ามาจากยอดเสาไฟบอกงี้นะพูดจากันอย่างนี้ตกลงกันนะ ดอกเกตกีบอกก็ได้ บอกที่นี่ไม่เป็นไร อยู่เสาก็ตกลงมาแล้วท่านองค์นี้ ก็รับไม่ได้ ตกลง พระพรหม ก็ ลงมา แต่ท่านก็แปลงเป็นหงส์นะคะ แต่ตอนขาลงนี่ ตำราก็บอกว่า ทรงมีความสุขมาก ที่จะได้ มาบอกว่าพบแล้วพบแล้วพบแล้ว จึงเต้นรำมาตลอดทาง ก็เราจะเห็นหนังอินเดียถ้าเวลายินดีก็ต้องเต้นรำเอาละ ตีกลองร้องเพลงลงมาตลอดทาง ถือดอกเกตกีมาด้วย พอถึงสนามรบ ก็เจอคู่ต่อสู้นั่งคออ่อนคอพับ อยู่ตรงนั้น เพราะฉะนั้น พระพรหมมาก็บอกกับพระวิษณุว่า สำเร็จแล้วสำเร็จแล้วเราสำเร็จแล้วเราได้ขึ้นไปถึงยอดแล้วคือเห็นท่าก็รู้เรานั่งคออ่อนคอพับอย่างนี้ไม่มีทางเจออะไร ก็รู้เหมือนกันตัวเองก็ไม่เจอสูงแล้วต่ำจะเจอได้ไง เพราะฉะนั้น เดี๋ยวคุณก็จะรู้ว่า มหาวิษณุ ท่านจะตอบพระพรหมมาว่าอย่างไร ตอนนี้ กลับไป นั่งตัวงอห่มผ้าไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ